ไม่เธอแล้วคั่วเคยไม่คั่ว
นี่ วันนี้ทำกล้วยฉาบ อ๋อที่ตัดเมื่อวานเหรือแม่
อืม
อืม อันนี้เป็นกล้วยหลังบ้านนะครับ หอมมากเลย ใส่อะไรมั่งเนี่ยแม่ มี เนยกับน้ำตาลปะ
ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลเลย
ใส่แต่เนยอย่างเดียว
อืม
อืม นะครับแบบบ้านๆปลูกกล้วยก็ได้กินกล้วยนะครับนี่
แล้วก็
ครับ
เธอก็ถ่ายดิเอ็น หน้าตั้งอยู่แอนเอาอีกแล้ว
<laughs> นี่ฝี
แล้วไอ้กดปุ๊บเอ็นมาอีกแล้วอะไรอะไร
ฝีมือแม่ยงนะครับ นี่เอาชุดใหม่ลง
มันพัดเสร็จน้ำมันก็ไปอีกอย่างนึงก็ไป
ของขามันเหมือนกัน
อืม
เราได้ได้ผัดนี่
เอาเสร็จน้ำมัน
เอามาแล้วก็ไปนา
เออถ้าเอามาแล้วบอกเอเพอมันก็จะเสียเด้อมันอันเพราะว่า
ยังไม่ได้เธอ ทีแรกอัน
มันหอมมันเพอเนาะ
เออเสิร์ฟตู้เย็นไว้ ไปนาก่อน
มันพัดแล้วก็เอาพริกเสืออีกเพออีก มันก็ หอมไปอย่างนึง
อืม
ได้แล้วพี่ไออันใหม่เนี่ยแหละแต่ขาขากันใหม่อันเก่ามันเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
เปิดน้ำเปิดข้าวไว้
อ๋อขามันไม่เหมือนกัน
เหมือนอันเดียวกัน
เหรอ
ขอบคุณที่ โทรบอกพี่เปิ้ลซื้อน้ำตาลทรายให้แม่โลน
พวกรถตัวตัวไอ้เนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนหัวมันได้ไหม ไม่ได้
เปลี่ยนทำไมพี่ มันต่างกันอันเก่ายังไง
อ๋อ อ๋อมันเหมือนกันใช่ไหมขาเหมือนกันอ๋อโอเค
ใช่
ผมแบ่งเอาไปถุงแบ่งไปให้แอนกินเนี่ย
อืม
ไม่ได้
โหเยอะแยะเลย
ไม่แม่แหลมเขาไม่ชอบน้ำตาล
เอาเหรอ
แอนมันชอบแบบยะทอดอย่างเงี้ยมัน
เอาถุง
แบบคลีนแบบคลีน
ก็
ว่าเอาถุงมาให้แม่แหลมจะไป
ใช่ไหม
เออ
ลูกไป
หรอ
ให้ให้
เออ
เอาไปให้เยอะแยะ
ซื้อไอ้นี่ให้แม่หน่อยน้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายโลนึง
โลนึง เอาไว้ เขายังไม่ได้ใช้เอาไว้ฝากซื้อ
ยังไม่ได้ใช้เนอะ
หอมมาก
แม่บางอันมันก็ไม่กรอบแหละ
เหรอมันหนามะ
เนี่ย
มันหนามันก็บอก
เออ
เนี่ย
เอาเลยเอา เลือกมาดิ
โอ้โหถ้าเลือกกันทั้งเกือบทั้งอันน่ะ
ทำไมไม่กรอบ
มันหนาไอ้
มันก็เป็นธรรมดาไอ้มันเชื่อมันอันหนาเนาะ
อันนั้นมันนะฮะนะไอ้ที่
อันที่อันใส่มันหนา
ใส่มันบ่ดีนะ
แต่เออหนูจับสามชิ้นหนูได้หยาบสามชิ้นอะ
อันที่อัน
ว่าจะไม่ทักดูเห็นบางอันแม่งกรอบ
อย่าทักเถอะกินเถอะ
มันไม่อร่อยมันแปลกนะแม่
กินอิ่มแล้วก็อย่าเถอะเลยทักเธอ
มันแปลกนะแม่แหลม
มันไอ้ ที่ใส่ก็มาเป็นตาวที่แรกแต่ก่อน
ในไงตอนกินนะแม่แหลมบอกว่า
แต่ก่อนแต่ก่อนใส่เนี่ยมันบางนะเนาะ
มันมัน มันเค็มๆมันๆดีเนาะแล้วหนูไม่รู้สึกว่าอะไรมันเค็มมันๆวะ
เอออันนั้น
อะไรเงี้ย
เอาเอาไปคั้นไอ้
ไม่ไออันหยาบแบบมันไม่เค็มมันไม่มันไงแม่
ไม่ได้ ไม่ได้ใส่อะไรสักอย่างไอ้
พออันกรอบอะเออใช่มันเค็มๆมันๆ
ไอ้
มันชอบใส่น้ำตาลอะมันชอบกิน
เอาไปอันหั่นลูกตาลให้ไม่หน่อยนะพังเลย หั่นไปได้เลย
อะไรแม่
มานี่มานี่
ที่ใส่
มันหนาด้วยเนาะ
เออ
อร่อยมากจริงๆ
อันที่ใส่นะ
พี่พี่ พี่อร่อยมาก เอาจริงๆแล้วแต่
ไม่กินถ้าจะอิ่มก็พอแล้วเราโคกเอ้ย
มะม่วงที่
มันไม่ไหวแล้ว
เนี่ย
เออหิ้วหมดด้วยเนี่ยมะม่วงมันนะ
ก็เสร็จแล้ว เป็นไงโอ้ชิมแล้ว
อร่อยมากค่ะว่าแล้ว
อร่อยดี
ฮะอร่อยไหม
ใช่ ต้องเค็มมันมัน
อืมแต่ประมาณนี้โอเคแหละพี่พงษ์
แต่มันต้องแล้วต้องเป็นเฉพาะอันที่กรอบนะอันไม่กรอบมันก็ไม่อร่อย
อืม <laughs>
พี่เปิ้ลอยู่มันอยู่ฟ้า
อืม
เอาไปเลยไอ้ขูดตาลนั่นแหละ
อืม
ไม่ใส่ตาลนะ พังเลย เดี๋ยวข้าวอุ่นก็ไม่ช้าปะไหนถ้าข้าวมาไม่ต้องหุงก็ แต่ไม่อยากเชื่อไม่มาเอาเนยไปเด้อ
อืม
ถ้าอีเปิ้ลซื้อเป็นขีดมันบ่แบ่งขายจะเผาอะ
หมูอะไรนะกัน
บ่ฮู้นะ
ไอ้บ้างจะแบ่งเนยขาย
อืม
กินเล่นกับเพลินดูสิ
คนคนก็อยากกิน
เป็นอะไรก็เป็นจะได้เจ๊แหลมว่ากันนะ
กินเถอะนะกินกินกินไปเรื่อยอร่อยดี
เออ แล้วบ้านที่คุณนายว่าเด็กไป หมาก็เพราะหมาคนก็เพราะคน
ตัวเองจะได้ยินว่าเขาเคาะระฆังนะ
เดี๋ยวไปใส่ในโคกน้อย ดีมันในโคก
อืม
แล้วมะยมมันยินดีมี
กรอบดี
มันเค็มมันๆนะ
อืมอืม
นี่อะไร
มันมีเค็มแม่มันหวานแล้วมันเชื่อมน้ำตาลไปแล้วแม่
เนี่ยมันชอบกินอย่างนี้เลยนะมันไม่ค่อยชอบใส่น้ำตาล ทอดเขา